ขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ในไบเบิลกับเรื่องราวของโยบที่สองย่อหน้าแรก เราก็จะเห็นถึงสารพัดความพรั่งพร้อมแบบน่าอิจฉาสุดๆ ทั้งเรื่องทรัพย์สิน ทายาท ข้าทาสบริวาร แต่พอย่อหน้าถัดมาเมื่อพระเจ้าอนุญาตให้ซาตานสามารถทดลองความรักของโยบที่มีต่อพระเจ้าได้ เหตุการณ์ทั้งหมดก็กลับตาลปัตรกลายเป็นหนังคนละม้วนพอโยบได้สูญสิ้นทุกอย่างแบบไม่มีอะไรมากั้น แม้แต่ร่างกายของตัวเองก็เกิดฝีร้ายที่แสนเจ็บปวดทั่วทั้งตัว ท่ามกลางเรื่องร้ายๆก็ปรากฏเรื่องดีอยู่บ้าง คือเหล่าบรรดาเพื่อนๆของโยบเมื่อทราบถึงข่าวร้ายของโยบนั้น เขาก็พร้อมใจกันเดินมาหาโยบ และนั่งเศร้าอยู่กับโยบ เป็นเวลาถึง เจ็ดวัน เจ็ดคืนแบบไม่พูดอะไร แต่แทนที่จะจบสวยด้วยเรื่องราวของมิตรภาพ แต่ดันกลับหักมุมเมื่อบรรดาเพื่อนๆ เริ่มปลอบโยนแบบผิดทาง คือพวกเขามั่นใจว่าโยบต้องทำอะไรผิดสักอย่างกับพระเจ้า ดังนั้นบทสนทนาระหว่างเพื่อนรักกับโยบนั้น จึงกลายเป็นการตักเตือน และพยายามให้โยบคิดสิว่าไปทำอะไรผิดมา พร้อมกับให้ยอมรับว่าที่โดนน่ะสมควรแล้ว แม้สุดท้ายเรื่องราวของโยบในพระคัมภีร์จะจบลงแบบ Good End คือหลังจากที่ผ่านการทดลอง สิ่งสารพัดได้เคยสูญไปก็กลับคืนมาทวีคูณ และดียิ่งกว่าเดิม สิ่งที่เชื่อมโยงสถานการณ์ของโยบและเพื่อนๆ กับคำพูดปลอบใจที่กลายเป็น toxic คือพฤติกรรมที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังดีของเพื่อนๆโยบ แต่มันดันกลับสวนทางกับคำพูด